ให้ดูชูการ์เรา ชูการ์เรา ซื้อส้มตำมานะจ๊ะ หอยดองครกละ40 บาท เราเพิ่งรู้นะว่าถ้านั่งกินเราต้องเสีย80 บาท ทำไมอะแค่นั่งกินต้องเสีย80เลยเหรอ กฎของร้านอาหารเขาเว้ย ซื้อกลับบ้านอะซื้อถูกๆอย่าไปซื้อเลยแพงๆ อันนี้40เราเพิ่มมัน50เพราะเราว่ามันเราอยากกิน เราจะซื้อกลับบ้านถ้าเสียเพิ่มเรากลับบ้าน เพราะเดินนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้ว แม่ทำไมรู้ป่ะ ไก่ต้ม ไก่แบบเป็นตัวๆเลยนะ ซื้อแต่ชื่อมา ว่าจะนั่งกินตอนแรกมันนั่งหน้าร้านได้เว้ย แต่จริงๆแล้วนั่งไม่ได้ แล้วก็ไข่ตุ๋นที่แม็กวอลลุ่มมาเรากะจะนั่งกินแป๊บเดียวไงไม่ได้แบบพวกที่มาเที่ยวแบบนั้นไง พวกนั้นมันมาเที่ยวไงมันกินแบบ เราเปิดดูเมนูใช่ปะไม่เอาว่ะ แพงมาก100 150แบบเนี้ยก็คือร้านอาหารทั่วไปใช่ปะแต่กับข้าวมันกากกว่าแม่เราทำอีก ลด 50% เว้ย แล้วก็ซื้อน้ำดื่มออร่า น้ำดื่มออร่า น้ำดื่มออร่า ออร่า ไม่เรารู้ว่าอ้วนแต่เราอยากกินเลย โอเค อยากกินส้มตำกับไข่ตุ๋นให้ดูไข่ตุ๋นลด 50% เว้ย แต่มันก็ไม่ลดหรอกมึงโชว์อ่ะจริงดิ มันลดแต่คนกินบ่อยมาก ส้มตำหอยดอง ดูเจ้าที่มันซาซาหน่อย ก็กินได้ อย่าเป็นหน้าใหญ่ใช่ปะ หน้าใหญ่แล้ววะ ไข่ตุ๋นเนี่ยนะหมูสับ ลด 50% เหลือเท่าไหร่ ไม่รู้แต่ลด 50% อะ ซื้อทั้งหมดเท่าไหร่29 บาทอะน้ำดื่มขวดนึง แล้วก็ไข่ตุ๋นกระดาษ29 บาท อันนี้ซื้อมาไว้ข้างนอกได้นะกระดาษทิชชู่ แล้วก็ส้มตำโอ้ยชูก้าจะไปไหนครับลูก สงสัยแกจะชอบชูก้าเราเว้ย เรารู้สึกว่าเราตาเราเลยไม่อยากนั่งนาน ไม่เชิงหรอก แบบ พวกนั้นมันชอบเที่ยวกันไง พุ่งป่วยชิบหายอ่ะ